วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่กำลังใช้อยู่มาแนะนำนะครับ นั่นก็คือแว่น Ophtus นั่นเอง ใส่สบายเพราะขาแว่นของเขาเนี่ยบางที่สุดในโลกทำจากวัสดุที่มีความทนทานสูง ใส่เล่นเกมแล้วจะทำให้คุณสบายตา แถมยังช่วยถนอมสายตาอีกด้วย สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description และถ้าใส่โค้ด LCT ลงไปอีกเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มด้วยนะครับ เอโยสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมแลนเซลอตนะฮะ ก็สำหรับ Apex Legends News ในวันนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดถึงสกินเทพนะครับ ที่จะถูกนำกลับมาวางขายภายในร้านค้าในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ พร้อมกับกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อว่า Thrill Seeker นั่นเองฮะ โดยในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับ หรือว่าตามเวลาไทยก็น่าจะวันที่ สิบสี่ นะครับผมเวลาประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งนั่นแหละนะฮะ ซึ่งทาง Apex Legends เนี่ยเขาก็มีกิจกรรมใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ ที่มีชื่อว่า Thrill Seeker นะครับผม ซึ่งผมเนี่ยเคยทำคลิปรายละเอียดเกี่ยวกับเจ้ากิจกรรมนี้ไว้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูนะครับผมสามารถคลิกเข้าไปดูลิงก์มุมขวาบนได้เลยฮะ โดยเจ้ากิจกรรม Thrill Seeker นี้นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะขอพูดสั้นๆนิดนึงนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมนี้เนี่ยจะมี quest ประจำอีเวนต์นะครับ ที่ต้องบอกว่าเกี่ยวกับ Arena ล้วนๆเลยนะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับ map Arena ใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่า Overflow และแถมยังมีสกินประจำอีเวนต์หรือประจำกิจกรรมนี้มาขายภายในร้านค้าอีกด้วยครับ และนอกจากจะมีสกินประจำกิจกรรมนี้มาขายแล้วนะครับผมเขาก็ยังมีการนำสกินเทพเก่าๆกลับมาขายอีกด้วยนะครับ โดยสกินแรกนะฮะก็เป็นสกินของ Wraith นะครับที่มีชื่อว่าสกิน voidwalker นั่นเองครับ ซึ่งสกินนี้เนี่ยต้องบอกว่าใครหลายๆคนเนี่ยถามผมมาเยอะมากๆนะครับว่าจะเอากลับมาขายเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งสกิน voidwalker อันนี้นะครับก็จะถูกนำกลับมาขายตอนที่กิจกรรมนี้มา นั่นก็คือวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับ ซึ่งความพิเศษของสกิน voidwalker คืออะไรนะครับผม ความพิเศษของสกินนี้ก็คือมันเป็นสกิน Origin นะครับ สกิน Origin หมายความว่าไง สกิน Origin หมายความว่าเป็นสกินต้นกำเนิดของตัวละครตัวนี้นั่นเองครับ ซึ่งความพิเศษของสกินนี้ก็คือว่าแอนิเมชันในตอนที่เลือกตัวละครเนี่ยมันจะมีแอนิเมชันที่เท่กว่าสกินอื่นๆนั่นเองนะครับ หรือว่าแอนิเมชันตอนเลือกตัวละครเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนั่นเองครับ และนอกจากจะมีสกิน voidwalker นำกลับมาขายแล้วนะครับ ก็ยังมีสกิน Origin ของ Bloodhound กลับมาขายอีกด้วยนะครับ โดยสกินนี้มีชื่อว่า Young Blood นั่นเองฮะ ซึ่งสกินนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับ มันเป็นสกิน Origin ของ Bloodhound นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมแอนิเมชันตอนที่เลือกตัวละครเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม หรือว่าเท่ยิ่งกว่าเดิมนั่นเองฮะซึ่งสกิน Origin ทั้งสองอันนี้นะครับผมก็จะถูกนำมาขายภายในร้านค้าแบบ bundle นะครับ ซึ่งราคาก็อยู่ที่ สามพันเเก้าร้อยห้าสิบ ต่อ หนึ่ง bundle นะ ในราคา bundle ละ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ coin เนี่ยนะครับ เราก็จะได้ skin Origin มา หนึ่ง skin พร้อมกับ Apex Pack อีก สี่สิบ กล่องนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยก็ต้องถือว่าเอาเรื่องอยู่พอสมควรนะครับ ก็เติมประมาณพันหนึ่งนะครับ ถึงจะซื้อ หนึ่ง bundle ของ Origin Skin ได้นั่นเองฮะ ก็ต้องบอกว่าเพิ่งเสียเงินไปกับ Collection Event ล่าสุดหมาดๆนะฮะ ยังไม่ทันอะไรเลยนะฮะ สิบสาม นี้เนี่ยก็จะได้เสียเงินกันอีกแล้วนะฮะ โอ้โห Respawn เอาเยอะจริงๆนะช่วงนี้เนี่ย และนี่ก็คือข่าวสารของ Apex Legends News ในวันนี้นะครับ ก็คิดเห็นยังไงกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ไปละ เจอกัน
Okay, hold up, wait a minute, all good just a week ago. Crew at my house, and we party every weekend. So on the radio, that's my favorite song. Make me bounce around like I don't know, like I won't be here long. Now the thrill is gone, got no patience, cause I'm not a doctor. But why is you lying?